สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดร้าน อาฟเตอร์ยำ ร้านยำยอดนิยมเบอร์หนึ่งตลอดกาลของไทยทำธุรกิจด้วยใจยังไงก็ชนะคือสิ่งที่คุณแต๋งหนึ่งในผู้ก่อตั้งร้าน อาฟเตอร์ยำ ยึดมั่นและทำให้เห็นมาตลอด 4 ปีจากการชวนเพื่อนมาเปิดร้านยำเล็กๆในปั๊มน้ำมันปัจจุบัน อาฟเตอร์ยำ เติบโตขึ้นมามากจากเด็กแรกเกิดตอนนี้เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่พร้อมพัฒนาเห็นได้จากการเปิดตัวน้ำยำน้ำปลาร้าที่สร้างยอดสั่งซื้อถล่มทลายแถมได้วางจำหน่ายในกรูเม่มาร์เก็ตและภายใต้แบรนด์ อาฟเตอร์ยำกรุ๊ปก็ยังมีด้วยกันถึง 7 บริษัทโดยคุณแต่งได้แชร์เคล็ดลับทำธุรกิจแบบ pain point ของ อาฟเตอร์ยำ มี 2 ข้อคืออยากลองและหายอยากลูกค้าหลายคนอยากลองทาน อาฟเตอร์ยำ มากแต่อาจติดเรื่องการเดินทางหรือที่ตั้งร้านไกลเกินไปคุณแต่งจึงแก้เกมให้ลูกค้าหายอยากด้วยการออก product น้ำยำน้ำปลาร้าสูตรเดียวกับหน้าร้านที่ใช้เวลาพัฒนาสูตร 2 ปีโดยเริ่มไลฟ์ขายผ่านเพจ After Yum จนยอดขายถล่มทลายอีกทั้งยังได้วางจำหน่ายในกรูเม่มาร์เก็ตอีกด้วยและสินค้าล่าสุดคือผงชุบทอดปรุงรสที่ใช้เวลาพัฒนานานถึง 25 เดือนก็สำเร็จแล้วเช่นกัน 2. จับลูกค้าทุกกลุ่มปัจจุบันร้าน After Yum มีลูกค้าผู้หญิง 80% และกลุ่มลูกค้ารองผู้ชายกับเด็ก 20% ซึ่งลูกค้ากลุ่มรองนั้นไม่ได้ชอบกินยำแซ่บๆแต่มาร้านเพราะติดตามแฟนหรือคุณแม่มานั่งทานแม้จะเป็นกลุ่มรองแต่คุณแตงก็ใส่ใจโดยเมนูทางเลือกเช่นเอาหมูทอดมาโปะไว้บนยำเพื่อตอบโจทย์ 3. ทำธุรกิจด้วยใจไม่ขึ้นราคานาน 3 ปีในช่วงที่ข้าวของขึ้นราคา อาฟเตอร์ยำ แบกภาระต้นทุนไม่ว่าจะเป็นราคาหมู3ชั้นจากเดิมกิโลกรัมละ150 บาทขึ้นเป็นกิโลกรัมละ300 บาทหรือแซลมอนราคาต้นทุน400กว่าบาทมะนาวก็ราคาสูงเมื่อทำออกมาเป็นยำ1จานรวมต้นทุน500กว่าบาทแต่ร้านยังขายราคาเดิมคือ399 บาทโดยไม่ขึ้นราคามานาน3 ปีเพราะหัวใจบอกว่าไม่เป็นไรสู้ด้วยใจจนลูกค้าถึงกับเอ่ยปากให้ขึ้นราคา 4. ทำตัวเองให้เป็น trendsetter เทรนด์คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตส่งผลถึงปัจจุบันและกำหนดทิศทางของอนาคตคุณแต่งบอกว่าต้องทำตัวเองให้เป็น trendsetter อย่าตามเทรนด์และมักคิดนอกกรอบเสมอจนวันนี้จากแม่ค้าขายยำวันหนึ่งกลายเป็น speaker พูดให้ความรู้และสุดท้ายคุณแตงได้สรุปปัจจัยแห่งความสำเร็จไว้ว่าต้องมีด้วยกัน2อย่างคือเก่งใส่ใจใส่รายละเอียดลงทุนทุ่มเททำทุกอย่างด้วยชีวิตและหัวใจและเฮงคือจังหวะและโอกาสและทุกๆความสำเร็จล้วนเกิดมาจากความพยายามแต่ทุกความพยายามไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเรียนรู้ที่จะแพ้ลองผิดลองถูกลองทำซ้ำๆให้เป็นนิสัยจนเป็นลมหายใจแล้วจะได้ในสิ่งที่ต้องการและเมื่อลงสนามอะไรก็ตามต้องประเมินสถานการณ์ถ้ามีโอกาสชนะแค่ 1% ก็ต้องพร้อมสู้ขอขอบคุณข้อมูลจาก enew24tv.com ขอบคุณค่ะ